สวัสดีครับพ้อกับคนแรมทางอีกเทื่อนึงครับมื้อนี้สิพาหมู่เฮามาเลาะเล่นเทิงภูทับเบิกอีกครับผมสิพามาอาบหมอกหอมมวลดอกไม้กันครับมาจิบกาแฟจักแก้วสองแก้วเติมพลังหิวใจจักเล็กจักน้อยครับผมน้องนุ่งหลายคนก็ถามมานะครับว่าอ้ายเจ้าคือไปแต่ภูทับเบิกแถเดี๋ยวนี้มันมีหยังดีเดี๋ยวนี้เทิงภูทับเบิกนะว่าซั่นอยากบอกว่าภูทับเบิกนะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจเฮาถามหาครับผมมีทะเลหมอกมีสายหมอกงามมีมุมเขาสวยมีท้องฟ้าใสมีดอกไม้มีสายลมเย็นมีแสงแดดอุ่นมีธรรมชาติงดงามมีหลายสิ่งหลายอย่างที่หม่องอื่นบ่มีครับแล้วบ่ว่าเทิงภูทับเบิกสิเปลี่ยนไปหลายปานใดก็ตามบ่ว่าสิมีสิ่งก่อสร้างแปลกหูแปลกตาหลากสีสันละเกะละกะหกหูหกตาเต็มภูไปหมดเลยก็บ่สามารถบดบังความงามตามธรรมศาสตร์ของภูทับเบิกได้เลยครับผมที่สำคัญนะครับภูทับเบิกคือศูนย์กลางของอาณาจักรแหล่งท่องเที่ยวสายภูสั้นนำสั้นหนึ่งของภาคเหนือกับภาคอีสานครับเอิ้นว่าถ้าบ่ฮู้สิไปไสนะครับให้ขึ้นมาเทิงภูทับเบิกซะก่อนแล้วค่อยคิดอ่านอวยครับว่าเฮาสิไปไสต่อครับเฮาสิขึ้นไปทางเหนือบ่ขึ้นภูลมโลภูหินลองกาบ่หรือสิไปเขาค้อไปทุ่งแสลงหลวงบ่หรือสิไปน้ำหนาวบ่หรือสิไปภูหลวงภูป่าเปาะบ่หรือสิไต่สันหลังมังกรลงด้านซ้ายไปภูเรือหรือสิเลยไปทาลีลงเชียงคานก็ได้ทุกหม่องที่เว้ามาน่ะเฮาคุ้นชื่อกันทั้งนั้นฮู้บ่ครับว่าภูทับเบิกคือศูนย์กลางใจกลางของแหล่งท่องเที่ยวที่เว้ามาทั้งหมดนั่นแล้วทุกหม่องที่เว้ามานั่นก็อยู่บ่ไกลจากภูทับเบิกครับแล้วการขึ้นมาเริ่มต้นที่ภูทับเบิกบางเทื่อเฮาอาจจะได้ข้อมูลดีๆในการเดินทางจากคนเดินทางนำกันก็ได้ครับตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆของต้นเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับตามลายทางทางขึ้นมาภูทับเบิกเนี่ยเห็นมีเมฆหมอกเลี่ยตามลายเขาทางขึ้นภูทับเบิกอยู่ครับแสดงว่าเทิงภูทับเบิกอาจจะยังมีทะเลหมอกอยู่ก็ได้ครับถ้าเฮาจะเก็บเกี่ยวนะครับภูทับเบิกนี่งามทุกยามครับบ่ว่าสิเป็นยามร้อนยามฝนยามหนาวยามเช้ายามสายยามบ่ายยามค่ำครับผมงามทุกยามงามบ่บรรยะบรรยังครับถ้าบ่เชื่อตามเฮามาเบิ่งครับผม เฮาพาหมู่เฮามาที่ร้อยสิบเอ็ดโค้ง at ภูทับเบิกคอฟฟี่ครับ เป็นร้านกาแฟริมหน้าผา ที่หลายคนมักสิแวะเวียนมาครับ หม้องนี้เป็นร้านกาแฟที่อยู่จุดสูงสุดเลยของภูทับเบิกครับ ก็เลยสามารถเบิ่งวิวภูทับเบิกได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับผม แล้วด้วยความที่อยู่สูงนะครับ มายามใดก็ตามนะครับ ก็จะเห็นเมฆหมอกลอยเคลียคออยู่ด้านล่าง คือจังอยู่ทางหน้าเฮานี่ครับ สิเป็นภาพที่งดงาม มายามใดก็ได้เห็นครับผม นี่ขนาดเป็นยามบ่ายนะครับ เฮายังเห็นเมฆหมอกลอยเคลียคลอมาปะทะหน้าผาด้านล่าง เป็นภาพที่สวยงามครับผม บางเทื่อก็มีลมตี พัดเมฆหมอกลอยฟุ้งฝอยไป ปานกันกับอยู่เทิงสวรรค์พู้นล่ะครับผม เสน่ห์สุดๆเลยมุมมองจากร้อยสิบเอ็ดโค้ง at ภูทับเบิกนี่ก็คือ เห็นเส้นทางร้อยสิบเอ็ดโค้ง ลัดเลาะขึ้นภูเขา ผ่านหมู่บ้าน ผ่านภูเขาคดเคี้ยว คดโค้งขึ้นมา ปานกันกับงูกำลังเลื้อย เป็นภาพที่แปลกตาสวยงามครับ ภูเขาลูกสุดท้ายทางทิศเหนือที่เราเห็นนั่นครับ ทางนั้นสิเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านทับเบิกครับ เป็นที่ตั้งอีหลีของหมู่บ้านที่เราเห็นในร่องเขานั่นครับ ส่วนทางเทิงที่เห็นเป็นเจดีย์สูงเหลืองอารามนั่น เป็นเจดีย์ของวัดป่าทับเบิกนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหัวกับหงอนมังกรครับ ส่วนแนวเขายาวด้านหลังไปลงอำเภอด่านซ้ายพุ่น เปรียบเสมือนเป็นสันหลังมังกรครับ ที่มีเส้นทางโรแมนติกอยู่เทิงหัน แล้วก็หลายคนใฝ่ฝันอยากไปปีนป่ายเส้นทางนั้นครับผม ในบางเวลาโดยเฉพาะยามเช้าๆนะครับ ก็สิเห็นทะเลหมอกลอยมาจนชนหม่องที่เรากำลังยืนเบิ่งวิวอยู่ตอนนี้ล่ะครับ เป็นทะเลหมอกยาวกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา งดงามปานเฮาอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าพู้นล่ะครับ ที่เห็นเป็นเนินภูอยู่ด้านทิศตะวันตกที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับนั่นเป็นจุดสูงสุดของภูทับเบิกครับเดี๋ยวเฮาจังสิพาย่างไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับเฮาคงสิต้องได้ขอโทษทางร้านร้อยสิบเอ็ดโค้ง at ภูทับเบิกคอฟฟี่ไว้หม้องนี้นำครับเฮาสั่งกาแฟร้อนจากทางร้านมาแก้วหนึ่งครับผมเฮาผันมัวตั้งแต่เบิ่งวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอยู่ทางหน้าจักเฮากินกาแฟหมดแก้วแต่ยามใดยกขึ้นมาว่าสิจิบผันหมดแก้วแล้วครับเหลือแต่แก้วเปล่าเห็นสิสั่งใหม่ก็ย้านเมากาแฟครับก็เลยบ่ฮู้ซ้ำว่ารสชาติกาแฟของทางร้านเป็นแนวใดครับคงสิเป็นเทื่อหน้าเด้อครับจังสิมาขอชิมรสชาติกาแฟของทางร้านใหม่ครับเดี๋ยวสิพาหมู่เฮาย่างขึ้นไปเทิงจุดสูงสุดของภูทับเบิกทางพูนครับผมจุดสูงสุดของภูทับเบิกนี่ครับเป็นจุดสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมเด้ครับสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรครับผมนี่คือจุดสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าเป็นหยังยอดภูทับเบิกนี่เป็นหยังคือจังหนาวเย็นอยู่ตลอดปีครับผมมองนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นหม่องเบิ่งดาวแล้วก็เป็นหอวัดอุณหภูมิครับแล้วก็เป็นจุดชมวิวภูทับเบิกสามร้อยหกสิบองศาครับเพราะว่าอยู่เทิงสุดหมู่ล่ะครับผมสามารถเบิ่งวิวทิวทัศน์ทั้งหมดในบริเวณนี้ได้สามร้อยหกสิบองศาสุดลูกหูลูกตาเลยครับที่เห็นอยู่ตอนหน้านั้นคือดาดฟ้าร้านกาแฟร้อยสิบเอ็ดโค้งแอดภูทับเบิกที่เฮาไปกินกาแฟแล้วก็ย่างขึ้นมาวังหนึ่งหันครับผมเบิ่งนะครับก้อนเมฆมันมาปะทะหน้าผาแล้วก็ทู่ขึ้นมานะครับงดงามขนาดเลยครับผมทั้งหน้าเฮานั่นครับถ้าเบิ่งตัวเลขวัดอุณหภูมิตอนนี้เพิ่นหั้นบ่ขึ้นให้เบิ่งจักเทื่อครับมีแต่ยินดีต้อนรับครับผมรอบๆหอวัดอุณหภูมินี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นลานกางเต็นท์เด้อครับกว้างขวางกางได้หลายร้อยหลังเลยล่ะครับวิวทิวทัศน์สวยงามแล้วแต่เฮาสิเลือกมุมใดครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อเพิ่นที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวภูทับเบิกครับพู้นน่ะไทเฮือนเฮากับลูกกับหลานก็โบกไม้โบกมือย่างดังหอบดังเหินขึ้นมาล่ะครับเพิ่งขึ้นมาตั้งแต่ร้อยสิบเอ็ดโค้งแอดภูทับเบิกคอฟฟี่ครับ ทางหลังหอวัดอุณหภูมิพุ่นเด้อครับเด้อสิเป็นที่ทำการของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวภูทับเบิกครับผม ถ้าบ่แม่นช่วงเทศกาลขับรถขึ้นมาได้เลยครับหม่องจอดรถหลายอยู่ครับผมลานรวงลานอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดครับห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายครับทางนั้นครับ ส่วนค่ากางเต็นท์นะครับถ้าเฮาเอาเต็นท์มาเองนะครับเพิ่นคิดค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อคืนครับ พาหมู่เฮาเบิงภูทับเบิกมุมสูงแล้วบัดนี้สิพาหมู่เฮาไปเบิงสวนดอกไม้ครับผมตามเฮามาครับ ตอนนี้เฮาพาทุกคนมาที่ร้านกาแฟในสวนครับผม เพิ่นเป็นคาเฟ่ขายเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีสวนดอกไม้ งามงามครับให้ลูกค้าเพิ่นนะครับเข้าเบิ่งฟรีครับผม มีคนบอกว่าผู้หญิงนี่คู่กับดอกไม้ครับ พอดีเฮามีลูกหลานสาวๆมานำนะครับก็เลยพาเขามาแวะ ถ่ายรูปกับดอกไม้ครับถือโอกาสพาหมู่เฮามาเลาะเบิ่งพร้อมครับผม อีหลีแล้วสวนดอกไม้เทิงภูทับเบิกมีอยู่หลายร้านเด้อครับแต่ว่าเฮาคุ้นเคยกับถนนเส้นนี้ครับก็คือลงจอมภูมาแล้วก็แล่นเข้ามาทางสิไปบ้านทับเบิกหรือสิไปวัดป่าทับเบิกครับร้านเพิ่นอยู่ริมทางซ้ายมือนะครับเห็นว่าสะดวกสบายก็เลยพาหมู่เฮามาแวะร้านนี้ครับ ด้านหน้าสวนดอกไม้สิเป็นวิวภูเขาสวยงามนะครับนี่ถ้าเฮามาถึกเวลาเป็นตะเวนตกดินนะครับคือสิงามกว่านี้ครับนี่เฮามาเวลาพอกระเทินสี่โมงกว่าๆนะครับแต่ปานนั้นก็ยังงดงามอยู่ครับผม ภูทับเบิกเนี่ยมีแต่หม่องงามๆล่ะครับบ่ว่าสิเป็นคาเฟ่ร้านอาหารลานกางเต็นท์โรงแรมรีสอร์ทแต่ละหม่องมีแต่หม่องงามๆครับโดยธรรมชาติของภูทับเบิกเขาก็งามอยู่แล้วแล้วผู้มาเฮ็ดนะครับเพิ่นก็เลือกเฮ็ดหม่องที่มันงามๆน่ะแหมครับแฮ่งงามตื่มกันเข้าไปอีกครับผม ก็คือที่เฮาเว้ากับหมู่เฮาแต่ตอนต้นคลิปล่ะครับว่าความงามของภูทับเบิกนี่เขาอลังการอีหลีครับผมบ่มีอีหยังที่สิมาบดบังเขาได้เลยครับผม สำหรับมื้อนี้ก็พาหมู่เฮามาเลาะเล่นน้อยหนึ่งครับพอได้ฮีนใจในจักหน่อยครับ แล้วก็เพื่อได้เป็นลายแทง หรือว่าเป็นตัวเลือกให้กับหมู่เฮาที่กำลังอยู่ในช่วงวางแผนการเดินทางในช่วงปลายฝนต้นหนาวที่กำลังสิมาฮอด หรือช่วงหน้าหนาวที่กำลังสิมานี่ครับผม มาฮอดหม้องนี้ก็ถึงเวลาที่หมู่เฮาสิได้ล่ำลากันแล้วครับ ถ้ามักคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับ แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจกับเฮาแหน่ซอยกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเฮาแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ